Now you're going to die.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา ล่าบอส ติดตามดูบอสกัน อันนี้ก็เซิร์ฟเถื่อนนะครับ World War Z นะฮะ ผมก็มาฟาร์มปืนดูหาบอส เกิดเอ้ยบอสมาแล้วเอ้ยไปล่อดิ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะ ผมมาฟาร์มคนเดียวครับพอดีไม่มีเพื่อนฟาร์มด้วย เลิกกันมาหมดแล้ว ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มเนี่ย เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วนี่ โอ้ยอย่าแหลกโอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าหลุดอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุด ไม่ดี แน่ไงเจอบอสแล้วฮะ ผม ไอ้นี่มีแคนอะไรวะ ไปลุยดิ เอาดิ เอามัน อย่าเอาเผือก <laughs> เอามันดิ ลุยเลยลุยเลย นั่นแหละลุยเลยลุยมัน เดี๋ยวช่วย ช่วยยิงให้ ช่วยยิงลูกจอให้ เอามันเลยเอามันเลย เอามันเอามันเอามัน เอามันเลยเอาเลยตามสบาย เราก็ฟันด้วยนะ ช่วยเขาไป ไม่เอากูไม่ฟันมึงไม่ฟันกูก็ไม่ฟันอ่ะเรื่องของมึงอ่ะ <laughs> เอาดิ ตามไป กูไม่แย่งมึงแล้ว เฮ้ยมันมีคนมาด้วย เดี๋ยวนั่นต้องมาแย่งแน่นอนอ่ะ นั่นอ่ะกูก็ยืนนิ่งอ่ะ ไม่ฟันกูก็ยืนนิ่งอ่ะ เมื่อไหร่มันจะตายวะ รอ เรากินแรงฮะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหบาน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 ขอบอกว่าบาน อีโวทำไมไม่เก็บกันนะ เก็บกันเก็บกัน นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณ โอ้ของตกเยอะนะครับเซิร์ฟนี้บอส นี่แหละการล่าบอส ขอปืนบ้างดิ โอ้เอาปืนทิ้งซะแหละ มันเอาของโอ้โห เต็มคลังตายห่า ยังวิ่งขึ้นอีกเหรอ เท่าไหร่36เอง เอาปืนเลยทิ้งมันเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวก่อน กินน้ำกินน้ำ ปืนนี้ เอาไป เอามายังเอามาละ ไปไกลกัน แค่นี้ไป อะไร รวมกันยังรวมกันละ1 เมตร รวมกันละที่เหลือก็ไอโว ครับ ไม่ใช่อีโวนะครับ <laughs> เยอะเหลือเกิน ไม่ดอกพวก MC เลยรอบนี้ โอ้เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยว ทิ้ง ทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้งอย่ามาเก็บของกูนะเว้ย อย่ามาเก็บของกูนะอย่ามาเก็บของกู โอ้เข้ากันละ อันนี้ แม็กซ์ตาร์เนี่ยไม่ได้เอามาเหรอปืน ยังไม่มา ไม่ได้เอาแม็กซ์ตาร์เนี่ยมา ก็ยังเหลืออีกเหรอ ยังเหลือเหรอ มันยังเหลืออีกเหรอ อ๋อ นี่ใช้นี่ไปเล่นๆกัน โอเค มา เดี๋ยว รอดูเอ้า อ๋อ รอดูต่อไป รอดูบอสต่อไปนะฮะว่าจะเกิดที่ไหนอันนั้นใช่ปะไม่ใช่ ดูต่อไป เฮ้ยมาแล้วไอ้นี่มันล่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เจออีกแล้วนะฮะเกิดอีกแล้ว บอสเกิดอีกแล้วนะครับ โอ้ตายละ ไม่ทันเลยฮะ เอาไงดี ปล่อยมัน เล่นกันไปก่อน อันนี้ไม่เอานะฮะ เอ้าปืนกลัว เอาละเอาละมา รอ เอาเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลกเอาแหลกแหลกแหลก ผมเก็บได้นิดเดียวแน่นอนอะ เราเก็บอย่างเดียวอะ เราเก็บฮะ เอ้ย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 เอามัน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  เอามันดิเอามัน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  มึงตีว่าวทำไมวะตีว่าวทำไมตีว่าวทำไมตีว่าวทำไมตีว่าวตีว่าวทำไม เอ้ย กูไม่สนกูไม่สน ฮ่าฮ่า <laughs> เราก็ได้เจอแล้วบอส2ตัว เจออย่างง่ายอ่ะ ก็มันไม่มีคน เราไม่ใช้ปืนนี้ด้วยดิหัวแคนก็ไม่อยู่อ่ะหัวแคนชอบใช้ปืนนี้ ยังไงดี เก็บไปให้ปะ ไม่ต้องอ่ะ ไม่มีละ ทิ้งต่อฮะ เผด็จการทิ้ง เดี๋ยวใส่ปืนกัน นี่ที่ผมใช้ก็คือปืนนี้ อย่าเข้ามาใกล้กูเนาะ แล้วก็ทิ้งทิ้ง ทิ้ง เก็บ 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 รวมกันละ ก็เลื่อนลงมาดิ นั่นแหละ เท่าไหร่5แม็ก ก็เยอะพอสมควรเนาะ G36 เหรอ เราไม่ใช้ปืนนี้ เก็บไว้ แม็ก1ใช้เล่นๆไปก่อน G36 ใช้เล่นๆไปก่อน มา เรียบร้อยขอคืนแม็กนะ งง อ๋อมันจะรวมเหมือนเรา โดนแย่ง นะเจอ2ตัวแล้ววันนี้ คงไม่มีอีกแล้วมั้ง มีอีกปะ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ไม่มีอ่ะไม่มีละ อ่ะสำหรับวันนี้ก็โชว์เพียงแค่นี้บอสของเยอะเยอะมากดู ทิ้งกันบานเนี่ยไอพวกมาใหม่ก็ได้ของบานนะอ่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับผม